ก็มันเข้าได้ไหมใจแผ่นดินเนี่ย สื่อรู้ไหมมันเข้าได้เข้าไม่ได้เพราะอะไร เพราะอะไร ฮะ
เขตอุทยาน
ไอ้ตรงนั้นเป็นพื้นที่อะไรตรงนั้นเป็นพื้นที่อะไร รู้หรือยังพื้นที่อะไร อุทยานใช่ไหม ต้นน้ำชั้นหนึ่งใช่ไหม ศาลมีคำสั่งแล้วใช่ไหม มีการหาพื้นที่ให้เขาไปอยู่แล้วใช่ไหม มีการดูแลพื้นที่ตรงนั้นให้มันสามารถ เพาะปลูกพืชได้ใช่ไหม ก็เปรียบเทียบกับประชาชนคนอื่นในประเทศไทย ทุกคนก็มีสิทธิ์แบบนี้แหละมีการจัดหาพื้นที่ทำกินให้อะไรให้แล้วมันจะกลับไปทำแบบอื่นได้อย่างเดิมได้ไหม วันนี้คนไทยทั่วไปเขาก็ไม่พอใจ นะเราก็ดูแลไม่ว่าจะคนชาติพันธุ์หรือคนไทยสัญชาติไทยก็ดูแลทั้งหมดอ่ะ แต่ต้องให้เกิดความเท่าเทียมกัน นะ ไม่ใช่จะนึกอยู่ตรงไหนก็อยู่ได้ คนที่ไปสนับสนุนในเรื่องเหล่านี้ผมถือว่าเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ นะไปสร้างความขัดแย้งให้สร้างความไม่เข้าใจกันแล้วก็ทำให้เกิดผลกระทบกับการทำงาน เราจำเป็นต้องรักษาป่าต้นน้ำไม่ใช่หรือ ถ้าย้ายมาก็ต้องหาพื้นที่ทำกินให้กับเขาพื้นที่ทำกินให้เขาก็เพียงพอแต่ไม่ใช่จะไปอยู่ในใจกลาง อุทยาน ใช่ไหมผมไม่อยากจะพูดแต่ผมไม่ได้โทษเขานะ ผมโทษไอ้คนอยู่เบื้องหลังนะ แล้วก็รู้อยู่ใครอยู่เบื้องหลัง
ฝ่ายการเมืองก็เหมือนจะใช้ประเด็นนี้ในการเคลื่อนไหวด้วย
ก็คุณก็รู้อยู่แล้วถามผมทำไม มีอะไรอีก